สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะมาแกงหน่อไม้นะจ๊ะ ก็ เครื่องปรุง และผักต่างๆก็ อยู่ข้างบ้านจ้ะ หน่อไม้ก็ต้ม ต้มไว้แล้ว หน่อไม้ก็หน่อไม้ของตัวเองนะจ๊ะ ส่วนบวบนั้นเพื่อนเอามาให้ แล้วก็ถั่วฝักยาว เพื่อนเอามาให้จ้ะ เอาจะจะเอาใส่หนังหมูด้วยจ้ะ แคบหมูด้วยน้องสาวเป็นคนทำ แล้วก็ใส่ชะอมที่สวน แล้วก็ใส่ผักคุณตู่ด้วยจ้ะ แล้วก็ใส่ข้าวโพดข้าวเหนียวด้วย ส่วนนี้ก็เป็น เห็ดผึ้งหวานหลานสาวเอามาให้จ้ะ เขาเขาเก็บมาแล้วก็ ต้มแล้วก็ใส่ตู้แข็งจ้ะ ก็หน้าตาก็เป็นแบบนี้ ก็จะแกงใส่น้ำปลาร้านะจ๊ะ แล้วก็ย่านางก็ คั้นแล้วจ้ะ เนี่ยในถุงเนี่ยจ้ะ เออในในในขวดเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวส้มจะหั่นแล้วก็จะมาแกงกันเลยจ้ะเพื่อนๆ เครื่องแกงหน่อไม้ส้มก็หั่นเสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะก็จะใส่ข้าวคั่วไปด้วย สองช้อนโต๊ะจ้ะ เห็ดผึ้งหวานเพิ่มไปอีกจ้ะ น้องสาวบอกว่า ไม่พอก็เลยใส่เพิ่มไปอีก แล้วก็ตำ ตำพริกก็ใส่ตะไคร้แล้วก็หอม หอมแดงสามหัว พริก หนึ่ง หนึ่งอันจ้ะ เพราะว่าเอาไม่เผ็ด ก็จะใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปในหม้อเลย เนี่ยจ้ะ เทลงไปเลย แล้วก็จะ ใส่เครื่องปรุง เครื่องปรุงต่างๆ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปในหม้อเลย ก็ใช้มือนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ ก็เราก็ไปทำ ไป เอ่อ ไปแกงความร้อนก็ ฆ่าเชื้อโรคจ้ะ ก็ใส่ลงไป หน่อไม้ก็ใส่ลงไปจ้ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปให้หมดเลยจ้ะ ก็คงจะหม้อใหญ่อยู่หรอกจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ก็หม้อใหญ่อยู่เหมือนกัน นี่จ้ะ ใส่ลงไป นี่จ้ะ กากหมูก็ใส่ลงไป ส่วน ผักคุณตู่ เอาไว้ใส่ทีหลังจ้ะ ผักคุณตู่ไว้ใส่ทีหลัง บวบก็ใส่ลงไป วันนี้ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ก็ใส่ให้เสร็จแล้วก็จะมาใส่ น้ำยานางด้วยจ้ะ น้ำยานางแล้วก็น้ำปลาร้าจ้ะ นี่จ้ะ ใส่ผักลงไปในหม้อแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ส้มก็จะใส่น้ำยานางนะจ๊ะ ใส่ลงไป ใส่ให้หมดเลยจ้ะเพื่อนๆ ใน ในขวดเนี้ย ประมาณห้า ห้าร้อย มิลลิลิตร จ้ะ ก็ใส่ให้หมดไปเลย นี่จ้ะ แล้วก็น้ำปลาร้า ก็ประมาณ สามช้อนโต๊ะจ้ะ ก็ใส่ลงไปเลย นี่จ้ะ แล้วก็ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว สองช้อนโต๊ะก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวนำไปตั้งไฟจ้ะเพื่อนๆ ใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือประมาณ ครึ่ง ประมาณหนึ่งช้อนชาจ้ะ เพราะว่ากลัวมันจะเค็มจ้ะ ส้มก็ใส่เกลือไป แล้วก็ใส่คนอไปจ้ะ แล้วก็คนคนคน เดี๋ยวจะ เปิดแก๊สเลยจ้ะ แล้วก็จะ ให้เขาเดือด แล้วก็ คนอีกครั้งหนึ่งจ้ะ หน่อไม้ก็เริ่มเดือดแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเปิดฝาชมจ้ะ นี่นะจ๊ะ ก็จะได้ขนาดนี้ ก็ยังไม่คนนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง ปิดฝาแล้วก็จะผ่อนไฟลงจ้ะ เป็นไฟกลางจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเปิดฝาคนนะจ๊ะเพื่อนๆ ว่าจะเป็นยังไง กลิ่นหอมมากๆเลยจ้ะ นี่จ้ะ อืม หอมข้าวคั่ว หอมหน่อไม้ หอมผักนะจ๊ะ แต่ไม่ได้ใส่ยอดฟักทองนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะชิมจ้ะ เดี๋ยวให้เดือดอีกสักพักนึง เดี๋ยวจะมาชิมกันจ้ะ ถ้าอยากให้เผ็ดก็ใส่ลูกโดดนะจ๊ะเพื่อนๆ แต่ส้มไม่ใส่จ้ะ เดี๋ยวถ้าใครกินเผ็ดก็มากินข้างนอกหม้อก็ได้จ้ะ พริก ก็ใส่แค่นี้ ได้ยินเสียเสียงเดือดไหมจ๊ะ เนี่ยจ้ะ อีกสักพักหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวมาชิมกันจ้า เดือดดีแล้วเราก็จะมาชิมนะจ๊ะเพื่อนๆ ว่ารสชาติเป็นยังไง ก็ถ้ารสชาติโอเคก็จะใส่ ผักนางตูแล้วก็ชะอมลงไปจ้ะ อืม อร่อยจ้ะเพื่อนๆ ไม่ต้องเติมอะไรเลยจ้ะ ก็พยายามกินจืดเข้าไว้ไม่ให้เค็มนะจ๊ะ เสร็จ เสร็จ เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเอาผักมาใส่นะจ๊ะ นี่เราจะผักนางตู แล้วก็ผักชะอม ก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ แค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ แกงหน่อไม้ แบบบ้านๆ สูตรของส้มเองนะจ๊ะ สูตรใครสูตรมันจ้ะ ก็ ปิดไฟ ปิดไฟแล้วก็จะไปชิมจ้ะว่า เป็นยังไง ก็จะไปนั่ง นั่งกินให้เพื่อนๆได้ชมกันจ้า อืม คุณแม่ชิมจ้ะ อร่อยไหมจ๊ะคุณแม่
อืม แซ่บแซ่บ
แซ่บคุณคุณแม่บอกว่าอร่อยจ้ะ
อร่อย
ท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งขึ้นไปด้วยจ้า โชคดีมีความสุขนะจ๊ะ บ๊ายบายหวัดดีจ้า